รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมท็อปณัฐเศรษฐ์กับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ รายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะครับ แขกรับเชิญผมในวันนี้นะครับเป็นทั้งนักร้องนักดนตรีและนักแต่งเพลง เขาคนนี้ทำเพลงแล้วทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ เพลงประกอบโฆษณา เพลงละคร หรือว่าจะแต่งให้กับศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายในวงการดนตรีของเรานะครับและแขกรับเชิญของเราคืนนี้ก็คือ คุณแสตมป์ อภิวัชร์ เอื้อถาวรสุข และจะมาเจาะเรื่องราวและแรงบันดาลใจในชีวิตของเขากันนะครับ กับรายการ The IDOL คืนนี้ครับ สนับสนุนโดยสายการบิน แอร์เอเชีย ทอสฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
ผมเชื่อว่าเพลงเพราะเพลงที่ดีมันคือเพลงที่เราชอบเพราะว่าเป็นเรื่องของรสนิยมหมดเลย ผมก็คิดว่าเพลงจะดังไม่ได้อยู่ที่เรานะอยู่ที่คนฟังมันขึ้นอยู่กับทุนเดิมของเขาว่าเขาฟังอะไรมาเขาเติบโตมายังไง แต่ว่าในใจผมก็อยากให้ทุกๆเพลงของผมเป็นเพลงที่ตรงกับรสนิยมคนฟัง
แสตมป์สวัสดีครับ
คุณท็อปครับ
ก่อนที่จะมาพูดและเจาะลึกในเรื่องของเพลงเนี่ยถ้าอยากจะทราบถึงแรงบันดาลใจหรือความรักของเพลงว่ามันจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ไหนอะเด็กๆเราเราเป็นคนที่ชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีหรือเปล่าฮะ
ผมผมเชื่อว่าเด็กวัยรุ่นทุกคนชอบดนตรีหมดตอนเด็กๆเนี่ยชีวิตเราก็จะมีเพลงมีเพื่อนมีฟุตบอลมีอะไรอย่างนี้อยู่อยู่ในชีวิตอะไรอย่างนี้อย่างนี้เผอิญเหลือเกินว่าพอผมโตขึ้นมาเนี่ยไอ้เรื่องอื่นมันหดลงนะแต่เรื่องดนตรีอ่ะมันมันเท่าเดิม
อืม อารมณ์อารมณ์หลายๆอย่าง ครับ
คือมันเรายังสนใจมันเท่าเดิม
หมายความว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องดนตรีมาก
คือผมไม่รู้ว่าผมให้ความสำคัญหรือเปล่าแต่ว่าผมสนใจมันมาก
เริ่มจากมัธยมเลยฮะ
เรา อ่าเราก็รู้สึกว่าอยากจะเล่นบ้างมันดูเท่ดี
มัธยมนี่ก็ถือว่าช้าแล้วเหมือนกันนะถ้าถ้าว่ากันไปแล้วใช่ไหมครับ
ช้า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 คือผมอาจจะเริ่มต้นเล่นช้าแต่ว่าแต่ว่าฟังเร็วนะฟังตั้งแต่ป
อืม
ห้า ป หก ฟัง
ฟังอะไรอ่ะปห้าปหก
ฟัง ตอนนั้นฟัง Guns N' Roses ละ
โอ้โหเฮ้ยรุ่นรุ่นเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันเลย
<laughs> จำ
Guns N' Roses เลย
ฟัง Guns N' Roses ฟัง Guns N' Roses จนกระทั่งเมืองไทยมี Modern Dog ออกมา
ครับ
เด็กไทยก็เปลี่ยนไปเลยเป็นเด็กไทยที่บ้าคลั่งห้องซ้อมไปเลยยุคนั้นละ
อืม มีแรงบันดาลใจไง
อ่าเราก็โอ้โหอยากเล่นอย่างนี้มากอยากเล่นอยาก intro เพลงบุษบา ก็เลยขอแม่การที่เด็กคนหนึ่งหัวเกรียนๆไปบอกแม่ว่าอยากเล่นกีตาร์มันมันก็ มันก็ดูเหมือนเราอยากได้ของเล่นอันนึงอะนะคือคือมัน
อันหนึ่งหรือเปล่าเหมือนอยากได้รถบังคับหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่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 แม่ก็ยังไม่ให้จนกระทั่งคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าถ้าเรียนไม่ได้เกรด สามจุดศูนย์ ขึ้นก็จะไม่ซื้อกีตาร์ให้ซึ่งผมก็กว่าจะได้ก็หลายเทอมอยู่
อืม <laughs> คือเราต้องเรียนให้ได้สาม
ใช่ผมก็เรียนไม่ค่อยเก่ง
เพื่อจะได้กีตาร์
อีกสองสามปีถึงจะได้กีตาร์เล่น
เฮ้ย แล้วตอนนั้นระหว่างสองปีนั้นมีโอกาสได้จับกีตาร์หรือเปล่า
มีครับก็
ของคนอื่นอะไรเงี้ย
ยืมยืมของจะมีกีตาร์ห้องของห้องที่ที่สายมันจะ
ครับ
เล่นยากมากๆเลย
อืมอืมอืม
ก็ มีโอกาสได้จับแต่ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็น จนกระทั่งคุณพ่อซื้อให้คุณแม่อนุมัติก็บ้าคลั่งที่จะเล่นมาก
ครับ แต่เราได้เรียนกีตาร์เป็นเรื่องเวลาหรือเปล่าหรือว่าเราเรียนเองครับ
ไม่ไม่ไม่เราเรียนเองเรียนกับเพื่อนๆช่วงนั้นโชคดีที่เพื่อนๆมัธยมเล่นดนตรีกันหมดเลย
ครับ แล้วเราได้มีการฟอร์มวงหรือทำอะไรกับเพื่อนๆไหมฮะหลังจากที่ได้กีตาร์มาเราพัฒนายังไงในในด้านของดนตรีครับ
ตอนนั้นเราก็เหมือนเป็นลูกหม้อเขา
ครับ
เราก็ค่อยๆติดสอยห้อยตามเข้าไปเออเหมือนเป็นผู้จัดการวงที่เขาไม่ได้เชิญนะแต่เราชอบเราอยากดู
อืมเรียกว่าตัวเองเป็นผู้จัดการวงนี้เลยเหรอ
ก็คือทำอย่างอื่นที่ไม่ได้ดนตรีอ่ะ
อ๋อ
เขียนโปสเตอร์ให้อ่ะอะไรเงี้ย
ก็เลยดูเป็นผู้จัดการไป
ดูเป็นผู้จัดการจัดการเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ดนตรีแล้วก็นั่งคุกเข่าดูเขาซ้อมกันจนกระทั่งได้เล่นกีตาร์ก็ฝึกจะจะสู้เพื่อนที่เล่นก่อนเรามาสามปีให้ได้
วันเวลาที่ฉันและเธอได้
เข้ามหาลัยแล้วเข้ามาที่สถาปัตย์จุฬา
ใช่ใช่
ทำไมถึงเลือกสถาปัตย์มันก็ไม่ได้เป็นเป็นดนตรีตรงไหนนะที่ที่ชัดเจนถูกปะ
อ๋อ มันเป็นความลับของจักรวาลมากเลยนะ
เออเป็นไงฮะ
เพราะว่าพี่โป้งกับพี่เมธี Modern Dog อยู่ครับ
เฮ้ยแค่นั้นเองเหรอ
แต่ก็ไม่ใช่เหตุผลใหญ่เหตุผลก็เรียนอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นนะครับ
เฮ้ยแต่สถาปัตย์จุฬามันเท่มากนะ
มันเท่สำหรับเด็กมันเท่มาก
แล้วพอเข้าไปที่นั่นได้ไปทำอะไรบ้างกับกับดนตรี
โหตอนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตไปเลยนะครับเพราะว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยเป็นหนุ่มสาวไฟแรงที่ถ้ามันไม่ได้ทำกิจกรรมมันจะต้องเป็นผื่นขึ้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ย คือทุกๆเย็นมันจะต้องมีโปรจงโปรเจกต์ทำอะไรของมันขึ้นมา
แล้วเราไปทำกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
ผมทำทุกอย่างเลยจนกระทั่งช่วงปิดเทอมมันจะมีกิจกรรมใหญ่อันหนึ่งก็คือละครเวที
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสรุปรวมยอดของปีว่าใครเก่งด้านไหนหรือว่าใครชอบทำอะไร ลงมาทำอันนี้กัน
ซึ่งละครเวทีของสถาปัตย์เนี่ยเป็นอะไรที่ดังมากแล้วตอนนั้นเราได้รับหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ตอนนั้นเขาก็ให้เขาให้เลือกเองนะครับผมก็รู้จักกับพี่ที่ทำเรื่องเพลงอยู่แล้ว
เออ
ก็เลยเออเราทำเพลงเนี่ยเราชอบ ช่วงนั้นเองเป็นช่วงของการมาของเพลงอินดี้แล้วก็มีรุ่นพี่รุ่นหนึ่งอุตริคิดขึ้นมาว่าเราน่าจะมีซีดีขายกันนะเพราะว่าช่วงนั้นซีดีทำมือมันมันมามากช่วง Fat Radio มาใหม่ๆอ่าอ่าเราคิดว่าเราเอาเพลงพวกสกอร์มารวมกันแล้วก็มีเพลงโปรโมทด้วยนะเอาไปส่งวิทยุนะ
มันกำลังมา อยู่ดีไอวาย ดี ไอวาย โอ้โห โอ้โหนี่ชุดใหญ่นะเนี่ย
ชุดใหญ่จริงจังมันกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าทำสกอร์เฉยเลย
แต่เราไม่เคยทำมาก่อนนี่แล้วแล้วเราจะทำเป็นได้ยังไงครับกับของพวกเนี้ยแล้วเรายังเป็นนิสิตอยู่เลยอ่ะ
อืมอืม ไอ้นั่นมันเป็นช่วงที่เราได้เรียนรู้ด้วยแหละครับมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าโหกระบวนการทำเพลงนี่มันสนุกจัง
ตอนนั้นเราต้องเอาซีดีแผ่นนี้เนี่ยไปที่ Fat Radio ด้วยใช่ป่ะ
ใช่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 
แล้วตอนนั้นเรา
เราจะยิงเพลงโปรโมทเราตัดซิงเกิลเองด้วยนะ
นี่คือทำทุกอย่างเองกับแผ่นแผ่นนี้แล้วเอาไปส่งเองตอนนั้นอยู่ปีอะไรอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ทำตั้งแต่ปีหนึ่งเลยช่วงนั้นก็จะเปิดทั้งวันทั้งคืน
ครับ
ว่าเมื่อไหร่จะเปิดเพลงฟังแล้วหัวใจพองเหมือนกัน
อืม
คุยกับพี่บอยวันหนึ่งผมก็อยู่เขาบอกว่าผมจะเป็นนักแต่งเพลงให้ได้ช่วงนั้นพี่บอยพี่บอยทำอัลบั้มบอยป๊อตพี่บอยก็หายไปเดือนหนึ่งไปทำดนตรีเพิ่มอีกที่อเมริกาผมก็รู้สึกว่าเดือนนี้เราจะอยู่นิ่งดูดายไม่ได้กลับมาจะเอาเพลงให้ฟังสิบเพลง
โอ้โห